วันนี้ณสำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร พลเรือเอก พงเทพ หนูเทพ องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เป็นประธานในพิธีรับมอบเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลสมทบมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ และรับมอบสิ่งของบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาดังนี้ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนำโดยพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถ มอบเงินจำนวน หนึ่งล้านหกแสนบาท เพื่อจัดซื้อรถยนต์บรรทุกสำหรับใช้ในกิจการของมูลนิธิ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก หลักสูตรการบริหารความมั่นคง การทัพบกชุดที่หนึ่ง นำโดยพันเอกระพีพงษ์คำวิไล มอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และมอบเครื่องฟอกอากาศจำนวนสี่เครื่องสำหรับใช้ในการปรับสภาพห้องภายหลังจากการเกิดจากการเกิดอุทกภัยนางอรชร หิรัญยมาศ พร้อมคณะอาสาสมัคร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์รุ่นที่ สิบสาม มอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จะนำไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ ซึ่งในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้มอบถุงยางชีพพระราชทาน เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเลย และจังหวัดตาก รวมจำนวน สี่หมื่นเจ็ดพันยี่สิบ ถุง และเร่งสำรวจเพื่อมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต กับทุนการศึกษาพระราชทานแก่ลูกลูกของผู้เสียชีวิตต่อไป